โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพามา test รถนะครับ เดิม cam นะครับ เดิม cam ว่าวิ่งเท่าไหร่ได้นะทุกคน ร้อยห้าเดิม cam คาบูเดิมนะสเตอร์สิบสี่ สิบสี่ดำสองทุกคน เสียงเครื่องก็จะดังเลยนะเพราะผมไป ชิปพี่ปูนมานะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องทีนะ ลองดูที่ทุกคนว่ามันจะแรงหรือเปล่านะ เป็นเกมของช่างเต้งหลักเก้านะทุกคนตอนนี้ก็ท่อเดิมนะ เดิมทุกอย่างอ่ะใส่แต่แคมกับสเตอร์นะแล้วก็ ลงล้อเล็กแค่นั้นแหละนะครับ ท่อไม่ผ่านนะทุกคนท่อเดิมเลย ไปทุกคนไป เดี๋ยวไปลองดูนะ วอร์มเครื่องก่อน ไปทุกคน เกียร์หนึ่งหกสิบทุกคนมาเร็ว เกียร์สอง เกียร์สองหนึ่งร้อยทุกคน เกียร์สามเกียร์สามร้อยสิบแล้ว เกียร์สามร้อยยี่ เกียร์สามร้อยยี่แล้วทุกคนดูดิโอ้ย เกียร์สามร้อยยี่เมื่อกี้ทุกคนแต่ว่าเกียร์สี่คือยังคือยังไม่หมดอ่ะทุกคน คือแม่งเกียร์เกียร์เกียร์สามร้อยยี่ด้วยจะร้อยยี่แล้วทุกคนดูดิแล้วก็เกียร์สี่ยังไม่หมดนะเมื่อกี้ ร้อยก็มีหลักพันก็มีนะ เฮ้ย ใครวะ ไปทุกคน ถือว่าวิ่งโอเคนะสำหรับผมนะโอเคมาก ก็ดิ เกียร์สองก็หนึ่งร้อยได้นะทุกคนผมว่านะเมื่อกี้ แม่งโคตรเอาอะ ทำไมทำไมทุกคนไหม ออกตัวดูดิทุกคนผมผมออกตัวไม่เป็นนะ ผมว่าคนขับน้ำหนักเบานี่ผมว่ามีร้อยสี่ร้อยห้านะ แล้วก็ได้ถอดจากลูกนะ ติดมือมากทุกคนดูดิ ไปแล้ว เกียร์สามร้อยยี่สิบแล้วทุกคน เกียร์ได้ร้อยยี่ก็แรง แรงยิ่งแรงยิ่ง สามเกียร์พอวัยรุ่น เกียร์สามน่าไม่ร้อยยี่อ่ะโคตรโคตร นั่งขับด้วยนะนี่ โอเคผมนะสำหรับวันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ก็ใครสนใจสั่งแคมนะก็ติดต่อไปทางเฟซที่ผมขึ้นให้เลยนะทุกคน ก็สั่งได้ทั้งสองช่องทางนะก็เป็นเอ่อเฟซพี่เต้งนะก็ เฟซนี้นะแล้วก็เฟซ เอ่อแฟนก๊อตนะครับก็เฟซนี้เลยนะทุกคนนะโอเคก็ ถือว่าความรู้สึกนะคือแตกต่างกันเลยครับวางเคมกับไม่วางเคมนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นคาบูเดิมนะทุกคนแล้วก็ท่อก็ท่อเดิมนะแม่งโคตรสุดนะทุกคน นั่งขับร้อยยี่เกียร์สามไอ้เหี้ย สุดเกิน ก็วันนี้ก็ขอจะไปเพียงเท่านี้นะใครชอบใจนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ตรงคลิปด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนนะ จุ๊บปัก
ไงล่ะ ใจเธอยังจะสู้อีกครั้งไหม ใจเธอยังจะพร้อมเริ่มต้นใหม่ อยู่ไหม